สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ บ้านแกใหญ่หมู่หนึ่งนะคะ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชม งาน งานกลุ่มแม่บ้านแกใหญ่ ปากกามวลนะคะ ทอผ้าไหมและ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแปรรูปหมู่หนึ่งบ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้ก็คือป้ายที่จะเข้าไปในกลุ่มนะคะ กลุ่มแม่บ้านแกใหญ่ปากกามวลนะคะทอผ้าไหมและ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแปรรูปหมู่หนึ่งบ้านแกใหญ่ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีศึกษาดูงานและชม ผลิตภัณฑ์ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เพื่อนเราก็เดินเข้าไป ของกลุ่มจะอยู่ ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาประชาคมนะคะเพื่อน บ้านแกใหญ่นะคะ เป็นบ้าน เก่าแก่นะคะโบราณ สังเกตได้นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าเราเข้ามาก็จะเป็นคูเมือง คูเมืองที่ล้อมรอบหมู่บ้านนะคะ ถือว่าบ้านแกใหญ่เป็นหมู่บ้านโบราณหมู่บ้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อายุ เพราะว่ามีการขุดพบไหสิ่งของโบราณมากมายนะคะ ก็ตามที่แอดมินได้เคย มาถ่ายทำแล้วนะคะ ก็จะมีไหโบราณนะคะ มีโครงกระดูกสมัยโบราณด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ อันนี้เรามาถึงตรง ที่ทำกระเป๋าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ มาขออนุญาตถ่ายทำกระเป๋าเนาะแม่เนาะ วันนี้มีแต่กระเป๋าใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ แล้วก็ ทำงานนี้เป็นออเดอร์เหรอคะแม่ นี่ลงทุนเอาไหมจริงๆมาทำกระเป๋าเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
โหเนี่ย
นี่
โหนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ
ลายผ้าไหมลายสุรินทร์ลายโฮ
ลายผ้าไหมโฮสุรินทร์ด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี
สุรินทร์
นี่
มีแต่ผ้าชิ้นงามๆไหมมัดหมีมา
ผ้าชิ้นสวยๆเลย แม่ ให้หนูบอกภาษาอีสานบ้านข่อยเนี่ย <laughs> เป็นตาเสียดายเนาะเอาผ้าไหมมาตัดออกเป็นหน่อยๆเนี่ยเฮ็ดกระเป๋าแม่แม่ นะคะเพื่อนๆก็เป็นอาชีพเนาะก็น่าเสียดายนะคะเพื่อนๆถ้าถ้าถ้าเป็นบ้านแอดนี่ไม่กล้าตัดนะนี่
แม่เขาก็อาชีพเขาต้องทำเนาะ ก็แปรรูป จะแปรรูปให้มันเป็นอาของใช้ที่มันมีคุณค่า
นี่ เพิ่มคุณค่าขึ้นใช่ไหมคะ
ค่าใช่
นี่
ทำให้มีรายได้
ลงทุนเอาผ้าไหมโฮอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย
อย่างดีเลย
สินค้ารับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทอเย็บนี่โดยช่างผู้ชำนาญงาน
เขาก็
วันนี้ช่างมาไม่ครบใช่ไหมคะ
มา
อ๋ออากาศเปลี่ยนนะคะเห็นไหมคะเพื่อนเราดูเลยนะคะว่า นี่ผ้าไหม แบบสวยด้วยนะคะเอามาตัดนะไม่ไม่ใช่ผ้าไหมเศษหรืออะไรนะคะตัดแบบผืนๆเลย
อืมเอาให้เห็นจะจะเลย
นี่เอาให้เห็นจะๆเลยนะคะ นี่ เนี่ยอันนี้นี่แม่ดูผืนนี่หน่อยสิ
อันนี้ ตรงนี้ก็
เนี่ย
เป็นผ้าลายโฮ
นี่เป็นผ้าโฮลด้วยเพื่อนๆดูสิ
อืม
นี่
อืม
ก็เป็นการทำตามออเดอร์บ่แม่
อ่า
แม่แม่เป็นหัวหน้ากลุ่มไหม
ไม่ได้เป็นค่ะไม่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 เป็นสมาชิกด้วยกันนี่แหละ
พูดมีอะไรไหม เป็นสมาชิกด้วยกันใช่ไหมคะ
หัวหน้ากลุ่มเขาอยู่เขาไปบ้าน
อ๋อ เขาไปบ้านแล้ว
ธุระ
ไปแกไปธุระเนาะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู วิธีเย็บก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยมาดูกระเป๋านะนะคะไปเลยค่ะ เราวัดผ้าไหมอยู่นี่ก็คือเริ่มแรกนะคะก็จะเป็นการตัดผ้าไหมเนาะแม่เนาะ
อ่า
ตัดให้พอดีแล้วก็เอาไปเย็บใช่ไหมคะ
ใช่
พอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปรีดอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ที่ผ้ากาวให้มันแข็งแรงขึ้นให้มัน
อ๋อ ให้มันแข็งแรง
ใช่แล้วก็ถึงได้เย็บมันถึงจะได้ไม่ขาดง่าย
อืมเลยค่ะนี่นะคะแม่ก็จะตัดนะคะก็จะวัด
วัดขนาดให้มันพอด
วัดขนาด
ี
ให้มันพอด
ให้พอดีกับ
ี
ขนาดกระเป๋า
มีออเดอร์มาเยอะไหมคะ
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเหรอคะอืม
อ่า
นะคะเพื่อน อันนี้ก็จะวัดตัดนะคะ เตารีดใช่ไหมคะ
นู่นค่ะที่รีด
อ๋อค่ะ
แต่เนี่ยเขารีดอะไรแล้ว
จะเป็นเอามารีดรีดเป็นเตาแบบนี้ใช่ไหมคะ รีดให้เป็นเรียบ อ๋อนะคะ อืมก็ใช้เตารีดอันนี้เนาะ มุมนี้ก็มาจับโค้งนะคะ ก็จะมีจับจับคร่าวๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะตัดนะคะเป็นอันนี้เป็นไส้ในเนาะ ใช่ไหมคะ ไส้ในซิป อืมเสือซิป อันนี้เป็นผ้าฝ้ายใส่ด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งมา
อ๋อออเดอร์ลูกค้าสั่งเป็นผ้าฝ้ายเนาะ
ใช่ผ้าฝ้ายกับผ้าไหม อันนี้ของลูกค้า
ผ้าฝ้ายกับผ้าไหมอืม
อันนี้ยังไม่ได้เป็นกระเป๋าเราแค่
ก็
ก่อน
ทำทรงไว้แล้วใส่ซิปไว้แล้ว
ใช่แล้วก็ประกบอย่างเงี้ยค่ะ
สวยนะคะ ก็จะประกบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีซับในมีสายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สวยไปอีกแบบนึง มีใส่สายแล้วก็ซับในเนาะ
จะ
อืม
เป็นอะไร แต่อันนี้เป็นงานของลูกค้า
อันนี้งานลูกค้าออเดอร์ลูกค้าสั่งนะคะเพื่อน
ออเดอร์ลูกค้า ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ชัดอืม
ผ้าลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะเอาผ้ามาให้ค่ะ
อือหือมีมีคนเอาผ้ามาให้ก็ได้
ใช่เขาเอามาให้ทำค่ะเราก็ทำ
อ๋อก็ทำตามออเดอร์
ค่าแรงใช่
ค่ะนี่ค่ะโอเค
บางทีเขาก็อยากได้ผ้าฝ้ายอะไร
อืมก็เขาก็หามาให้
ค่ะเขาก็จะหาผ้ามาให้เราทำให้
อืมค่ะค่ะ
เราก็มีแต่หน้าที่ทำ
ทำส่งนะคะไปฝึกอบรมที่ไหนคะ
ส่วนมากเราเราก็จะทำเองอะค่ะก็ จะมีอะไรนะพวกพัฒนาชุมชนบ้างมา
มามาสอนอบรมให้ใช่ไหมคะ มีได้โครงการอะไรบ้างไหมเอ่ย เรามีโครงการสนับสนุนเขามีให้ไหมคะ
ตอนนี้มีโครงการอะไรนะคุณยาย ที่สนับสนุน
อืม อือหือ ของสพชใช่ไหมคะ
อบต
อบตนะคะ ก็มีโครงการของอบตตำบลแกใหญ่เราเข้าสนับสนุน ทุกกลุ่มหมู่บ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเย็บนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เย็บเย็บรอบในนะคะเพื่อนนี่
อันนี้คือเข้าประกอบตัว
เข้าประกอบตัวนี้ตัดแล้วก็เข้าประกอบตัวนะคะเพื่อน นี่ นะคะ ก็ถ้า ใครสนใจก็มาศึกษาดูงานได้เลยนะคะเพื่อนก็มาศึกษาดูงานได้ ก็เปิดตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะก็จะเป็นโอ้อันนี้จะเป็นลาย
อันนี้จะเป็นเป้
ลายฝ้ายเหรอคะ
ไม่ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะเป็นไหมทั้งหมดเลยใช่
โอ้ผ้าไหม ไหมทั้งหมดเลย
ใช่นี่สีพื้นอันนี้ก็จะเป็นลายมัดหมี่
อ๋อเหรอคะอ่าอ่าอ่าสวยมากเลยเพื่อนๆนี่
โซเนี่ยพอแล้วมันก็จะออกมาเป็น
เอาอ๋อเขาเอาแบบให้ดูก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนนี่ นะคะ ครับ อันนี้ ถามถามอยากสอบถามว่าได้ไอเดียมาจากไหนคะมาพัฒนาทำกระเป๋าแบบนี้นะคะ
อ่าก็ช่วยกันคิดค่ะส่วนมากจะถามจากพวกแม่ๆที่ท่านมีประสบการณ์มากกว่าเราท่านก็จะสอนแล้วก็บางทีก็
อ๋อ
เห็นตามตลาดนะคะแล้วเราก็มาดัดแปลงรูปแบบ
อ๋อล่ะค่ะอืมอืมอืมแล้วก็เอามาพัฒนาเข้าในชุมชนของเราให้มันทำจากผ้าชิ้นเล็กๆให้มันเกิดรายได้ขึ้นนะถ้าขายเป็นผ้าไหมออกไปมันก็จะได้แต่ส่วนที่ผ้าไหมเนาะแล้วก็ไม่ได้อีกส่วนหนึ่งนะคะก็เก็บอีกบางส่วนก็
ค่ะ ใช่
เอามาทำเป็นกระเป๋านะคะเพื่อนเห็นไหมคะก็จำไปที่ตลาดมาก็จำแบบกันมานะคะเพราะว่าส่วนมากช่างเขาจะมีหัว <laughs> หัวทางนี้นะคะ
จะมี
เออ
ผู้อาวุโสคอยสอนคอยออกแบบให้
อ๋อเหรอคะอืม ก็ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะนั่นอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะอันนี้ล้องานเหรอคะ งานนี้เป็นงานแก้หรืออะไร
เปล่าค่ะเย็บผิดก็เลยต้องมา
อ๋อ เหรอคะอ่าอ่าค่ะโอเค เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นงานที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเหลือใส่สายนะคะ
สายหิ้ว
ใส่สายหิ้ว แล้วเลือกสายได้ใช่ไหมถ้ามีออเดอร์เราสายสะพาย
ไม่ ทรงนี้จะเป็นแบบสายสายสายหิ้วกับ
อ๋อ สายหิ้ว
สายหิ้วกับสายเนี่ยค่ะ
อืม
สายสะพายยาว
สายสะพายยาวกับสายหิ้วใช่ไหมคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบจุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลย เอฟ ซี กระเป๋านี้ส่งเขาเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้ของร้านเราจะส่งทั้งมีทั้งราคาส่งและราคาปลีกย่อยอะค่ะ
ค่ะ
ราคาขาย
ส่งเท่าไหร่คะ
ทรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
ทรงนี้ถ้าส่งอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทค่ะ
เจ็ดร้อยบาทถ้าถ้าถ้าของร้านเราปล่อยเองนี้เท่าไหร่
ก็ก็คือเราส่งอยู่ที่เจ็ดร้อยแต่ว่าถ้าราคาขาย
อืม
เราออกไปข้างนอกหรือว่าลูกค้า มารับไปอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปบวกเพิ่ม
อืมอืมอืม
เท่าไหร่
อ๋อค่ะอ่าแล้วก็ก็เจ็ดร้อย ว้าวเพื่อนๆเราอย่างนี้ก็มาได้นะคะก็สั่งได้
ค่ะมารับไปได้ค่ะรับไปขายได้
มารับได้แล้วก็ไปขายได้เลยนะคะเพื่อน
เพราะเราก็จะส่งให้ราคา
ราคาก็ กันเอง ไปสตาร์ทใบละพันสามเลยนะคะเพื่อนใบละพันเลยนะคะ นี่เข้าไปนะคะ น่ารักมากเลย ค่ะอันนี้ก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวดูไปเราไปดูของในตู้ที่เสร็จแล้วนะคะเพื่อน
สินค้าที่อยู่ในตู้
จ้ะค่ะสุดท้ายความสวยงามจะอยู่ที่นั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ เนี่ยใบเล็กนี่เท่าไหร่คะแม่
อันส่งร้อยห้าสิบค่ะ
ส่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ ว้าว เพื่อนๆว้าว กระเป๋านี่น่ารักจังเลยอ่ะดูสิคะ
เหลือใบเดียว
เนี่ยใบเท่าไหร่คะแม่นี่ โอ้
อันนี้ราคาส่งสามร้อยแปด
สามร้อยแปดสิบบาทโอ้โหสวยมากเลยนะคะ นี่เพื่อน ของหมดสต็อกวันนี้เรามาของน้อยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเย็บไว้แล้วเนี่ยแอดมินจะขออนุญาตหันหน้าให้ดูเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ว้าวเลยนะคะ สวยมากเลยงาน ระดับ ห้าดาวเลยนะคะเพื่อน งานที่นี่ระดับห้าดาวเลยนะคะ นี่ ไม่รู้ว่าได้กี่ดาวนะแต่แอดมินให้ห้าดาวเลยนะคะ เอฟ ซี
ก็ห้าดาวอะ
นั่นเห็นไหมคะ งานขนาดนี้ไม่ได้ห้าดาวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี อุ้ย สวยจริงๆเลย สวยมากเลยอันนี้ใบเท่าไหร่คะแม่
แปดร้อยค่ะราคาส่ง
แปดร้อยบาทเพื่อนๆ ราคาส่งนะคะ ข้างนอกไม่ได้นะคะ นี่ แอดมินรู้จักที่ซื้อกระเป๋าแล้ว <laughs> แอดมินจะเอาสักใบตอนไปรับปริญญาลูก <laughs> นี่เพื่อน ส่งในราคาแปดร้อยบาทเลยนะคะ โอ้คือถือแถละ เนาะ ถูกนะคะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าในตลาดเขาจะเขาก็ไปเอา เอาราคาเพิ่มเนาะเขาก็ไปบวกเพิ่มเนาะ ในที่เขาเอาไปนะคะ เขาจับภาพนิดนึง โอเค งานขั้นห้าดาวเลยนะคะ มีโทนสีดำด้วยนะคะเพื่อนๆ
อ่ากระเป๋าตัวอย่าง
กระเป๋าตัวอย่างนะคะ สวยงามเลยนะคะเราเลือกแบบได้นะคะถ้าเรามาเอาเองเราเลือกเลือกแบบได้เลย อันนี้ก็ แม่หนูถือวิสาสะละกะหมุนขางเด้อแม่เด้อ <laughs> สวยนะเพื่อนใบละแปดร้อยนะคะราคาส่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ ตัดมาก็จะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมาชมงานกระเป๋าของบ้านแกใหญ่หมู่หนึ่งนะคะตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะก็คงจะชอบและถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ ก็เราในนามช่องตะวันรัศมีและสไตล์ก็ขอสนับสนุนผลงานระดับห้าดาวของ บ้านแกใหญ่หมู่หนึ่งตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ขอให้ผลงานของเรา ดังๆปังๆ ให้สุดๆไปเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่องของเรานะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบผลงานนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะและก็ขออวยพรให้กับช่างทุกคนมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ